ธาตุรู้มันมีอยู่ในสัตว์ ในคน ธาตุรู้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกมโนวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้ บางทีก็เรียกว่าจิต บางทีมโนวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ ไอ้ตัวรู้ตัวนี้ มันมีอยู่ในทุกสัตว์สังขาร เกิดมาแล้วก็มีธาตุรู้อยู่ แต่คราวนี้ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันไม่ไม่ไม่พัฒนาถึงกับว่าแยกแยะว่ารู้ดีรู้ผิดรู้ถูกรู้ชั่วรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้เขารู้เรา มันไม่รู้ถึงขนาดนั้น มันจะรู้แต่ หากิน นอน ผสมพันธุ์กลัวตาย รู้หา รู้หาทรัพย์ รู้กิน รู้นอนรู้หลับรู้นอนรู้ผสมพันธุ์ แล้วก็รู้กลัวตาย ไอ้นี่คือสัญชาตญาณของสัตว์ที่มันรู้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันเอง แต่ถ้าคนเนี่ย ที่พัฒนาจิตดีแล้วเหมือนศาสนาพุทธสอนเนี่ย เขาต้องรู้เกินกว่านี้ไป รู้อะไรรู้เกินกว่านี้ รู้หาเนี่ยหาก็ต้องรู้ประมาณในการหา รู้หาเสร็จแล้วรู้จักใช้ในสิ่งที่หามาได้ รู้จักแปลงสิ่งที่หาให้เป็นประโยชน์ รู้จักเปลี่ยนแปลงสิ่งที่หาแล้วให้เกิดคุณ เกิดประโยชน์ ถ้าไม่แปลงมันจะเกิดโทษ นี่การหา แต่ถ้ามนุษย์อยู่ในโลกก็จะหาอย่างเดียวโดยไม่รู้เอาไปแปลงทำอะไรบ้าง ก็เข้าใจว่าหาเอามากิน อย่างเดียวมาใช้อย่างเดียวไม่ใช่ หาเสร็จแล้วก็ต้องเอามากตัญญูรู้คุณข้างบน เอามาให้ทุนสำรองแก่ข้างล่าง คือให้เขากู้ยืม กู้ยืมคือลูกหลานเอาไปกู้ยืมเอาไปสำหรับลูกหนี้กู้ยืมสำหรับไปลงทุน ข้างบนก็เอาไปบูชาคุณ ไปตอบแทนคุณ ไปกตัญญูรู้คุณ แปลว่าสิ่งที่หาเนี่ยมันจะต้องเอาหนึ่งเอาไปตอบแทนคุณ คือไปใช้หนี้นั่นแหละไปใช้หนี้ที่เราได้จากเขามา เขาก็คือมารดาบิดาผู้มีพระคุณผู้ให้ ให้ความรักให้ความเมตตาว่าให้ข้างบน แล้วก็ให้ข้างล่าง นี่แปลว่าแปลงแล้วหามาแล้วก็มาแปลง เอามาแปลงข้างล่าง ข้างล่างก็คือให้เขาเอาไปเป็นทุนสำรองเพื่อไปศึกษาเราเรียน คือให้ลูกให้หลานเนี่ยข้างล่างเนี่ย แล้วให้ตรงกลาง ตรงกลางก็คือเพื่อนญาติมิตรสหายสังคมสงเคราะห์ อันนี้คือตรงกลาง ให้ข้างบนให้ข้างล่างให้ตรงกลาง อันนี้แปลว่าหามา คราวนี้ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันจะต้องรู้ว่าหามาเพื่อไปใช้บูชาข้างบน แล้วเอามาให้ข้างล่าง เอาไปเป็นกู้ยืม ลูกหลานไปกู้ยืมแล้วเอาไปลงทุนต่อ ให้ลูกหนี้ไปลงทุนต่อเหมือนธนาคารเนี่ยเราเหมือนนายธนาคารเนี่ย ข้างบนข้างล่างตรงกลางคนมันมีระดับบนระดับล่างระดับกลางเนี่ย เหมือนกับลูกหนี้มันมีลูกหนี้ชั้นดีคือข้างบนเนี่ยไปใช้หนี้ข้างบน ตรงกลางคือลงทุน ตรงข้างล่างคือไปให้เขา เพื่อก่อเนื้อสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นเอง คราวนี้ไอ้นี่คือหาคราวนี้กิน กินถ้าคนไม่รู้เนี่ยมันจะกินแบบไม่ประมาณกินแล้วฆ่าตัวตายคนตายทุกวันนี้เพราะการกินทั้งนั้นน่ะ กินแบบไม่ประมาณในการกิน กินมากเกิน และกินน้อยเกินและไม่ควรกินในสิ่งที่ควรกิน แล้วกินในสิ่งที่ไม่ควรกินแล้วไม่กินในสิ่งที่ควรควรจะไม่กินก็ไปกิน มันก็เป็นโทษ เพราะนั้นการกินเนี่ยหากินนอนผสมพันธุ์กลัวตายนี่คือตัวไม่รู้มันเข้ามาแล้ว มันก็รู้แต่หากินนอนผสมพันธุ์กลัวตายเหมือนสัตว์เนี่ย กินก็ต้องรู้จักประมาณพระต้องว่ามัตตัญญูตารู้จักประมาณในการบริโภค ไม่ได้มากเกินและไม่น้อยเกิน คราวนี้ในโลกปัจจุบันยังกินต้องมีอีก กินอันนี้ มันจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ มันมันหวานเค็ม หวานมันเค็มเนี่ยสามตัวมันเนี่ยมากเกินเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยมันเกิดโรคทันทีเลย โรคหัวใจก็เกิดจากหวานมันเค็ม โรคความดันก็เกิดหวานมันเค็ม โรคเบาหวานเกิดจากหวานมันเค็ม โรคมะเร็งก็เกิดจากหวานมันเค็มเนี่ยตัวที่ไปกระตุ้นให้มันเกิดเร็วขึ้น เพราะไอ้สามตัวนี้ทำมากเกินเนี่ย มันจะเกิดเรื่องเลยไตก็เกิดจากหวานมันเค็มหัวใจเกิดจากหวานมันเค็ม เป็นโรคหัวใจเป็นโรคไตก็เกิดจากหวานมันเค็มทั้งหมด คราวนี้ถ้าเราไม่รู้ประมาณไอ้สามตัวเนี่ย มันจะกินแบบไม่ประมาณเนี่ย เพราะนั้นการกิน คนรู้ก็จะกินแบบ ยืดอายุการใช้งานของร่างกายชีวิตก็จะยืนขึ้น ยาวขึ้น ถ้าไม่ประมาณไอ้สามตัวนี้ฆ่าทันทีเลย หวานมันเค็มและอันตรายบุหรี่เหล้าพวกนี้ก็ตัวที่ตัดทอนให้สั้น ให้ตายเร็วผิดธรรมดา เกิดมาบางคนนี่ไม่ไม่ไม่รู้จักประมาณแล้วยังฆ่าตัวอีก เอาสิ่งแปลกปลอมทำให้ตับพังไตพังหัวใจพัง ก็คือพวกเหล้า และบุหรี่พวกนี้ตัวแสบ ที่จะไปฆ่าเขาทางอ้อมแต่เขาก็ไม่รู้ ถ้าคนเว้นได้เนี่ยไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยชีวิตเขาจะยืนขึ้นนี่แปลว่ารู้ รู้เพื่อจะให้ร่างกายเราอายุยืนขึ้น อันนี้ยืนโดยลักษณะของ อาหาร กินรู้จักประมาณ นี่เราไม่พูดถึงกรรมนะกรรมจะมีลึกเข้าไปกว่านี้อีก ถ้ากรรมไม่ให้อายุสั้นก็คือไม่ฆ่าสัตว์ แล้วให้เมตตาปราณีต่อสัตว์ต่อชีวิตให้สัตว์อันนี้คือต้องกฎของกรรมเข้ามาผสมอีก อายุยืนอายุสั้นยังเกี่ยวกับอาหารด้วยเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์กรรมด้วยมันผสมแล้ว ใช้ร่างกายไม่เหมาะสมด้วย ไม่ออกกำลังด้วย ก็ตายเร็ว เพราะนั้นเรื่องของกินเนี่ยมันต้องผสมกับอีกหลายตัวทีเดียว บางทีไม่ออกกำลังเลยเนี่ยกินอย่างเดียวเนี่ย สะสมมากๆเดี๋ยวก็ตายอ่ะ เพราะเมื่อมันกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ออกกำลังมันไม่เผาไหม้เนี่ย พังเร็วอ่ะทุกอย่างพังหมด มันออกกำลังมากเกินไป จนไม่ชดเชยเข้าไปเดี๋ยวก็ตายเร็วอีก เพราะนั้นแม้แต่ไอ้การที่ว่ากินนี่ก็ต้องรู้จักประมาณออกกำลังต้องประมาณทุกอย่างต้องประมาณหมดนี่คือมีปัญญา ถ้ามีปัญญาแล้วกินก็ไม่ประมาณ กินแต่อาหารที่เป็นโทษเป็นภัยเป็นทุกข์ อันไหนตัวร้ายก็ไม่รู้อันไหนตัวดีก็ไม่รู้ พอไม่รู้มันก็กินอย่าง เพชฌฆาตฆ่าตัวเองโดยปาก คนอื่นฆ่าตัวเราไม่ได้ปากนี่ฆ่าตัวเองไม่ใช่คำพูดนะ กินเนี่ย ร้ายยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด มันทำให้ตายง่ายที่สุด อายุสั้นที่สุดกิน แล้วคราวนี้ กินผสมพันธุ์ การผสมพันธุ์เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่เกิดในโลกต้องต่อต่อพันธุ์ต่อทุนของชีวิตของมนุษย์ แต่ถ้าคนที่ควบคุมมันได้มันก็จะมีขอบเขตว่าอันนี้คือของเราอันนี้คือสมบัติของเราภรรยาของเราสามีของเรา เมื่อควบคุมได้มันก็อยู่ในขอบเขตเหมือนน้ำอ่ะ เขาคุมได้มันก็ไม่ไปท่วมถ้าคุมไม่ได้มันมีเรื่องเลยไหมคุมน้ำเนี่ยลำพะเพลิง ลำมูลลำตะคองลำแชะเนี่ยเขาคุมได้มันก็ไม่เกิดอันตรายก็มีประโยชน์ด้วย กามก็เช่นเดียวกันคุมได้มันจะมีประโยชน์คุมไม่ได้มันมีโทษมหันตโทษ คุมอย่างไรคุมให้ยินดีในสิ่งที่เรามีสามีภรรยาเราให้เกียรติเคารพ รัก เติมน้ำใจให้กันและกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยในเรื่องอยู่ไม่เอาแต่อารมณ์ตัวเองในเรื่องกาม ผสมพันธุ์เนี่ย มันต้องรู้จักประมาณ คนไม่รู้จักมันหมกมุ่นมัวเมากันมันเมืองมานี่ตายเร็วอ่ะ บางคนตายเร็วหมกมุ่นมาอย่างกษัตริย์ของไอ้ไอ้เอ่อ ของพวกเอ่อมองโกอ่ะที่มันมาครอบงำจีนอ่ะ มันมีเมียทีหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมมันมีเป็นพันๆเมียนะ กษัตริย์มองโกเนี่ยตายเป็นแถวเลยอายุยี่สิบห้าตายบางทีสิบหกปีตายยี่สิบปีตายอ่ะ เพราะมันใช้กระสุนมากเกินหมกมุ่นในกามมากเกินไปกษัตริย์มองโกลูกลูกเจงจิกขานเนี่ยลูกหลานเจงจิกขานเนี่ยมาอยู่เมืองจีนเนี่ยสองร้อยกว่าปีเนี่ย มันเปลี่ยนกษัตริย์บางทีเปลี่ยนสิบปีเนี่ยมันเปลี่ยนเจ็ดแปดคนนะ เพราะกษัตริย์มองโกเขาเนี่ย ถ้าเมียเก่าของกษัตริย์คนเก่านี่ถ้ากษัตริย์คนใหม่เป็นเนี่ยต้องโละมาเป็นเมียเขาหมด สมมติว่า กษัตริย์คนเก่ามันมีเมียอยู่ทั้งหมดรวมแล้ว ห้าสิบคนเนี่ยถ้ากษัตริย์คนใหม่ไปเนี่ยไอ้ห้าสิบคนนี่เป็นเมียของกษัตริย์คนใหม่หมด แล้วกษัตริย์ใหม่ต้องหามาอีกห้าสิบเป็นร้อยหนึ่ง คราวนี้มันตายตายต้องโละโละทิ้งโละทิ้ง โละมาโละมาเนี่ยกษัตริย์คนสุดท้ายๆนี่มีเมียเกือบสามสี่พันคน อายุมันก็ประมาณสักสิบสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดตายเรียบ นี่คือหมกมุ่นในกามมาก มันตายอย่างเงี้ย กษัตริย์มองโกชิบหายไปจากเมืองจีนเนี่ยก็เพราะเรื่องบ้านี่แหละเรื่องกามอย่างเดียวเนี่ยชิบหายหมด อันนี้ก็เรื่องถ้าคนควบคุมได้มันก็อยู่ในขอบเขตคนควบคุมไม่ได้ก็ตายเร็วผิดธรรมดา แล้วหมกมุ่นก็มันจะหาความสุขไม่ได้ ศีลก็จึงต้องควบคุมโดยให้มีขอบเขตเหมือนน้ำในเขื่อน ควบคุมเวลาเวไหนจะปล่อยทำนาเวไหนจะกักเอาไว้เวลาไหนจะพอประมาณเนี่ย น้ำมากขนาดนี้ถ้าไม่มีเขื่อนมันชิบหายหมดแล้วมันท่วมหมดชิบหายแล้ว เขื่อนเขายังชะลอและเปิดพอประมาณ มันจะเสียหายบ้างแต่ก็น้อยกว่าที่ไม่ควบคุมน้ำเลยกามก็เช่นเดียวกัน มีศีลห้าสำหรับเอาไว้ควบคุมให้ยินดีในสิ่งที่เรามี กินนอนผสมพันธุ์กลัวตายกลัวตายเนี่ยก็เช่นเดียวเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ทั้งหมด กลัวตายทุกคนต้องกลัวตายทั้งนั้นเกิดมาไม่มีใครที่ไม่กลัวตายหรอก แต่คราวนี้ถ้าเรารู้ว่าความตายเป็นธรรมดาแล้ว มันก็ไม่กลัวมาก และเห็นตายมีอยู่ทุกขณะที่รูจมูกหายใจเข้าหายใจออกอยู่ มันกลัวเหมือนกันแต่ไม่หวาดระแวงจนเที่ยวหาเครื่องป้องกันตายสารพัดอย่างหรือประมาทจนไม่ระวังเลย กลัวตายเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ที่รู้แต่ก็รู้ผิด รู้ผิดนะว่ากลัวตายมันน่ากลัวจริงไม่น่ากลัว เพราะถ้าไม่เกิดมันก็ไม่ตายเพราะรู้ตามไปจริงเพราะมันเกิดมันถึงตายตายเมื่อไหร่ก็ เมื่อระวังเต็มที่แล้วดูแลเต็มที่แล้วร่างกายก็ถือว่าเราใช้ปัญญาในการพิจารณาแล้วถึงเวลามันก็ต้องแตกสลายเป็นธรรมดา กินนอนเหมือนเมืองปล่อยตายคือนี้ตัวรู้คราวนี้ตัวรู้จริงๆมันเป็นตัวนี้ รู้ดีรู้ชั่วรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้เขารู้เรา ไอ้ตัวนี้มนุษย์ไม่ได้พัฒนาให้รู้แจ้ง ถ้ารู้แจ้งมันจะใช้ชีวิตอย่างรู้แจ้ง ใช้ชีวิตอย่างไรคือการรู้แจ้ง รู้ว่าเราจะใช้อย่างไร คิดอย่างไรจะนำเกิดให้สุขทุกข์เกิดขึ้นแก่เราพูดอย่างไรทำสุขทุกข์เกิดขึ้นแก่เรา ทำอย่างไรเกิดสุขทุกข์เกิดขึ้นแก่เราเขาจะเลือกทำแต่สิ่งที่ดีคือสุจริต สุจริตด้วยกายวาจาจิต เขาจะเลือกทำคือรู้ จะเลือกพูดพูดอะไรที่สร้างสรรค์ทำให้คนฉลาดขึ้น พูดอะไรที่ทำให้คนดีขึ้นคิดอะไรที่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็ไม่คิดคิดอะไรที่ทำตัวเองฉลาดก็จะคิด เขาเรียกฉลาดในความคิด บางคนนี่ไม่รู้จักฉลาดในความคิดคิดตะพึดตะพือ เหมือนน้ำที่มันหลากโดยไม่มีเขื่อนกั้น มันมีโอกาสเป็นโรคประสาทหรือโรคบ้าโรคเสื่อมได้ทุกอย่าง เพราะนั้นคนคิดในสิ่งที่ควรคิดจึงมีความคิดอย่างเป็นระบบงาน คิดอย่างเป็นระเบียบแบบแผน คิดอย่างมีวินัยในการคิด แต่ถ้าคนคิดไม่มีวินัยในการคิดมันจะคิดแบบเลอะเทอะ คิดแต่ทำลายตัวเองคิดแต่เบียดเบียนตัวเองคิดแต่มุ่งร้ายตัวเอง เรื่องดีก็คิดซะจน เหนื่อยเกือบตายทุกข์เกือบตายพอดี คิดชั่วก็คิดซะจนมีชั่วคิดว่าเองเป็นตัวตัวชั่วตัวชั่วคือเองเองเป็นตัวชั่วไปแบกตัวชั่วเผาตัวเองจนเอาชั่วมาเผาตัวเอง คิดซะจน ไม่สามารถละความชั่วที่คิดได้เพราะมันคิดมันหนึ่งชั่วไม่คิดมันก็ไม่ชั่ว ตัวคิดนี่แหละมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดความชั่วและความดีและความทุกข์ เขานี่คิดชั่วแล้วเกิดไปคิดกับมันเรื่อย ไอ้ชั่วไม่ใช่เราเราไม่ใช่ชั่วคนนี้เป็นคนใหม่คนดีคนมีหิริโอตตัปปะแล้ว มันก็เลยไม่อะไรในความชั่วที่คิดนั้น แต่ถ้าคนคิดว่าเราทำชั่ว เราพูดชั่วเราคิดชั่วคนคนนั้นจะฝังจมอยู่ชั่วนั้น แล้วเขาจะทุกข์อยู่กับความคิดของเขาเอง คนฉลาด จึงไม่ยึดถือความคิดที่ชั่วนั้นว่าเป็นเราเป็นของของเรา ก็จะทิ้งความคิดที่ชั่วนั้นความคิดก็ผ่องใสก็เกิดขึ้นเท่านั้นเอง คนฉลาดจึงรู้จักคิด และจะไม่คิด ดูแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ไม่คิดหมายถึงคิดเหมือนกันแต่คิดให้เกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนบางทีเขื่อนบางเขื่อนนี่ก็จะทำเป็นพลังงานไฟฟ้าเห็นเขาเปิดน้ำเพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าขึ้นเห็นไหม อย่างเขื่อนลำตะคองเขาสูบไปข้างบนเขาเยเที่ยงเห็นไหม เขาสูบขึ้นข้างบนแล้วก็ปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้าเห็นไหม ก็สูบขึ้นแล้วก็ได้เป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างนั้นแล้วคนคิดเป็น กระแสความคิดมันก็จะปั่นเป็นปัญญาเลย ปั่นเป็นอะไรเห็นไอ้ทุกทุกนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายเป็นธรรมดาคิดแล้วเกิดขึ้นแล้วเสื่อมสลายเป็นธรรมดาจำได้เกิดขึ้นเสื่อมสลายเป็นธรรมดารู้แล้วเกิดขึ้นเสื่อมสลายธรรมเขาจะเอาตัวรู้มาขัดเกลาทำให้เกิดแสงสว่างแห่งชีวิต เขาจะใช้เงินเพื่อหาความสุขแห่งชีวิต แปลว่าเขาใช้เป็น เพราะฉะนั้นคนที่รู้จริง ก็คือรู้แจ้งรู้แจ้งเหตุแจ้งผลแจ้งตนแจ้งการแจ้งประมาณ ประมาณในความคิดประมาณในการจับจ่ายใช้สอยประมาณในคำพูดประมาณในการกระทำ คนประมาณนี่แปลว่า เขามีความรู้แจ้งในการประมาณตน ไม่อวดตนไม่ยกตนไม่แบกตนแต่จะใช้ตนนี่แหละ ประมาณ ประมาณว่าจะทำอะไรประมาณว่าจะแบกของเนี่ยจะยกของจะถือของเนี่ยประมาณในการยกประมาณในการแบกประมาณในการวาง เขาจะประมาณหมด แต่ถ้าคนโง่แบกตะพึดโดยไม่ประมาณตน เหมือนไปแบกกระสอบ กระสอบข้าวเนี่ย สามร้อยกิโลกรัม พวกเราอายุน้ำหนักขนาดไปแบกร้อยกิโลกรัมเงี้ย หลังหัก คนไม่ประมาณในความคิดในการกระทำคำพูดแปลว่าไม่รู้คนรู้เขาจะประมาณจะยกของเท่าไหร่ก็ประมาณพอประมาณถือพอประมาณทำพอประมาณคิดพอประมาณมีพอประมาณ คนมีปัญญาเนี่ยคือความรู้นั่นแหละ ตัวรู้อย่างเดียวเนี่ยมันจะใช้ได้หมดเลย รู้ประมาณ แล้วรู้พอ รู้พอดีพอเหมาะพอควรพอประมาณ ไอ้บ้านเราที่มันไม่ประมาณทุกวันนี่เพราะอะไรผู้นำก็ไม่ประมาณ มาอยู่ก็อยู่เกินประมาณอยู่เกินที่รับปากไว้ มันก็เกลียดกันก็เกิดเดือดร้อนวุ่นวายทุกวันนี้ เพราะไม่รู้จักประมาณ แช่อยู่ในตำแหน่งเกินประมาณจนคนเกลียดคนชังคนเบื่อ แล้วก็ไม่รู้ตัวเองว่า น่าเบื่อเพราะไม่ประมาณ เพราะไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าตัวเองน่ะเขาเริ่มเบื่อแล้วเขาเริ่มเกลียดแล้ว เพราะมันติดเสพติดเข้าไปแล้วเลยไม่ประมาณ เพราะไม่รู้ประมาณตัวเอง ไม่รู้ประมาณในความรู้ความสามารถ มันก็หลงตัวเองค่ะเนี่ยพอหลงตัวเองคือคนไม่ประมาณตัวแล้ว ไม่มีสัจจะไม่มีประมาณ ไม่มีความพอเหมาะพอควรพอดี เพราะมันตะกะตะกูลมันโลภเข้าไปแล้วเนี่ยมันอยากเข้าไปแล้วมันว่าไม่ประมาณเด็ก แต่ไม่รู้ตัวเองถ้ารู้จักประมาณมันจบเลย ไม่มีทุกข์ ไปนั่งอยู่ในเขาควายที่ไม่ประมาณนั่นน่ะ นั่งอยู่ตรงไหนก็เป็นทุกข์ เดือดร้อนอย่างนั้นน่ะทำให้เขาเดือดร้อนว่าก็ ไม่หยุดสละตัวเองออกไปจากจุดนั้นๆจุดที่เขาเบื่อ ออกไปจากจุดที่มีไฟเผาเสีย มันก็พ้นทุกข์ แต่มารู้มันโง่แล้วมันไม่ประมาณอ่ะ พอโง่ก็ไม่ประมาณเนี่ยแล้วยึดมั่นถือมั่นอ่ะ จะเป็นทุกข์ เห็นไหมคนเราถ้ารู้แล้วเนี่ยรู้ประมาณ รู้ประมาณอะไรรู้ไหมก็รู้เสียสละตัวเองดิ อย่ายึดถือในสิ่งที่เราถือเรามีอยู่ เรามีเราเป็นอะไรลองเล่าไม่ถือสิ่งที่เรามีเราเป็นเราจะสบาย เราไม่ต้องมาเป็นอะไร เหมือนอาจารย์ต้องไม่เป็นอาจารย์ อาจารย์เหมือนกันละจากความเป็นอาจารย์ ถึงสอนคนได้ถึงอยู่สบาย ถ้าละจากความเป็นอาจารย์ไม่ก็ต้องนั่งเอเตเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้นำเป็นบริษัทบริวารกฐินพระป่ามหาอาตมาอาตมานี่จะมีอาณาจักรไอ้นี่แปลว่าอาจารย์ไม่ประมาณ ประมาณว่ามาจากใครมาหาอะไร อาจารย์ก็ต้องรู้จักประมาณตัวเอง ถ้ามาหาแบบเดิมมันจะต่างอะไรกับมีลูกมีเมีย มานั่งเฝ้าวัดนอนเฝ้าวัดมันก็วัดมาแบกเงินทองเข้าของของวัดนู่นวัดนี่เพื่อจะสร้างนู่นสร้างนี้แปลว่าอาจารย์ก็ มีสภาวะเหมือนกับโยมธรรมดานี่เพราะไม่ประมาณอาจารย์ต้องประมาณตัว ประมาณยังไงถ้าไปแบกมันเป็นทุกข์ไปถือมันเป็นทุกข์เราไม่ได้บวชมหาทุกข์ ก็ต้องดึงตัวออกมาจากจุดที่เขาให้เป็น โยมอยากให้อาตมาเป็น เป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้นำเป็นพระคงพระครูถ้าอาตมาบ้าตามเสียงโยมเชียร์อาตมาก็เป็นพระบ้า คือไม่ประมาณ ไม่ได้บวชมหาอย่างนั้นไม่นำเป็นอย่างนั้น ถ้าถูกโยมเลีย โยมยกโยมย่องโยมนับถืออาตมาก็บ้าตามน้ำลายโยมก็เป็นเชื้อหมาบ้าเหมือนโยมเป็น โยมเป็นหมาบ้า น้ำลายโยมก็ทำให้อาตมาติดเชื้อหมาบ้า เขาเนี่ยมันก็ต้องประมาณ อย่าติดเชื้อหมาบ้าเขานะ เห็นไหมนี่ต้องประมาณอย่างนี้ถ้าคนประมาณแล้วจะสบาย อย่าทำตัวให้เป็นปัญหา อย่าทำตัว ให้น่าเบื่อหน่าย รีบดึงตัวออกจากตัวนั้นเสียที่เขาให้เป็นเป็นเราอยู่อย่าไปเป็นมาก เราต้องไม่เป็นอะไรอะไร ไม่คิดจะเป็นอะไรอะไรไม่คิดจะมาหวงอะไรอะไร พอไม่หวงไม่ห่วงไม่อยาก ใครมันจะมาไล่เราอะ ไม่ไล่เราก็หนีอยู่แล้ว เขาก็ไม่เบื่อเราทีเราก็สบายที พอเป็นแล้วเขาหวังไง พอเป็นเขาก็หวังว่าเราจะเป็นดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พวกนึงก็หวังเพื่อหาผลประโยชน์กับเรามันก็มาแอบอิงเกาะแข้งเกาะขาเราเพื่อ หาให้เราเป็นตัวเงินตัวทองตัวเหี้ยหาเงินให้มันหายศให้มันหาเกียรติให้มันหาอะไรให้มัน มันก็ยกย่องในท่านครับท่านแน่ท่านเก่งท่านดีท่านอยู่ผมจะได้เลียท่านผมจะได้กินกินโกงกินกับท่าน มันก็ยกเราเพื่อจะหลอกเลย คราวนี้ผู้นำเราที่ไม่ระวัง มันเมามันมันเพราะรูหูเนี่ยมันถูกน้ำลายติดเชื้อหมาบ้า ถ้ามันเลิกเนี่ยเออไม่ต้องมาไล่กูจะไปแล้ว สละปุ๊บเหมือนมีสปิริตแบบต่างประเทศเนี่ย เหมือนชินโซฮาเบะไหม เอา ผมสุขภาพไม่ดีออกแล้วครับ แล้วใครจะมาด่ามันล่ะ สบายไหมอย่างเงี้ย คนไทยเราไม่มีสปิริตไม่มีน้ำใจนักกีฬาไม่รู้จักประมาณคือไม่รู้นั่นแหละ ไม่รู้นั่นแหละ แล้วมันเมามันมันในสิ่งที่มันเสพมันถึงเกิดเรื่องไง ร่างกายจิตใจความรู้ความสามารถมนุษย์ถ้ารู้จักประมาณแล้ว คนคนนั้นเรียกว่ามีความรู้แจ้งเมื่อรู้แจ้งภัยที่จะเกิดขึ้นเขาก็ระวังได้ กองไฟที่จะไหม้หัวไหม้มือไหม้กายไหม้ใจ เขาก็ดับทุกข์ได้ คนประมาณจะไม่มีทุกข์ คนไม่ประมาณจะมีทุกข์ คนที่รู้แจ้ง ทุกข์น้อยมาก คนที่ไม่รู้แจ้งทุกข์มากที่สุด พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ให้รู้แจ้งพระองค์ตรัสรู้คือมารู้แจ้งเนี่ยรู้แจ้ง โลกธรรมแปดลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ไอ้ของสองอย่างมันคู่กันเราจะต้องไม่เมาทั้งสองประการ ได้ลาภมันต้องเสื่อมลาภได้ยศมันต้องเสื่อมยศ เมื่อถูกสรรเสริญต้องถูกนินทามีสุขก็ต้องมีทุกข์ เมื่อของสี่ไอ้แปดอย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว เราประมาณไม่หวั่นไหวในสองประการก็ ไม่ทุกข์มากดังนี้แลยะถาวาริวหาปุรา ปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง